สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบายboopayaมันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวเมถุนลัคนาเมถุนกันก่อนจะมีดาวพุธดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของดาวประจำตัวนะครับหรืออาณาเขตของชาวเมถุนลัคนาเมถุนมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับมีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธเลขสี่ได้โคจรอยู่ในราศีพฤษภเป็นภพเรือนวินาศนะครับตั้งแต่ สิบห้าถึงสาม สิบห้าถึงสิบแปด มิถุนายนประมาณสามวันนะครับอยู่ในภพวินาศเนาะแล้วก็จะย้ายเข้ามาสู่ราศีเมถุนในช่วงประมาณสิบแปดมิถุนายนแล้วเดินโคจรแบบเดินหน้าอย่างรวดเร็วเลยนะครับนั่นแปลว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนจะได้ดาวพุธนั้นกลุ่มลัคนานะครับแสดงว่าช่วงแรกนิดนึงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการแบบคิดอะไรทำอะไรอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในช่วงสามวันแรกนะครับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับประมาณนี้สิ่งที่เราต้องระมัดระวังในเรื่องของการคิดการตัดสินใจหรือทำอะไรเนี่ยมักจะต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณอาจจะแบบมีโลกส่วนตัวมากขึ้นในช่วงแรกนะครับแล้วคิดอะไรทำอะไรอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเกิดขึ้นให้แบบเหมือนเตรียมตัวรับมือนิดนึงในช่วงแรกนะเพราะว่าบางทีคิดอะไรทำอะไรมันอาจจะไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราคาดหวังไว้อาจจะต้องแบบมีการ เตรียมตัวรับมือแผนสำรองนิดนึงนะครับในช่วงแรกพอในช่วงที่สองก็คือดาวพุธจะย้ายมาที่ราศีเมถุนไป ทับกับลัคนาเป็นตำแหน่งเกษตรบดีด้วยแปลว่าชาวเมถุนลัคนาเมถุนจะได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์นะครับดาวพุธเนี่ยจะได้ตำแหน่งพันธุด้วย แสดงว่าชาวเมถุนลัคนาเมถุนมีโอกาสที่จะมีการติดต่อการสื่อสารกับญาติพี่น้องมากขึ้นไปทับกับดาวอาทิตย์ใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะมีการเดินทางบ่อยนิดนึงนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจการทำอะไรเนี่ยมักจะมีความสำเร็จมีความ มั่นคงนะครับกับในเรื่องของสิ่งต่างๆรอบตัวคุณเองด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าโอเคเป็นตำแหน่งที่ทำให้เรามีความสุขความสมหวังได้ด้วยเช่นกันเพราะดาวพุธนั้นได้ตำแหน่งเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือน เมถุนใช่ไหมครับทับลัคเนี่ยเราจะมีไหวพริบมีปฏิภาณมีเรื่องของการคิดการตัดสินใจการทำอะไรสิ่งต่างๆอาจจะประสบความสำเร็จมากขึ้นการติดต่อการสื่อสารมากขึ้นกับญาติพี่น้องนะครับกับวงศาคณาญาติสิ่งต่างๆเดินทางค่อนข้างบ่อยนะครับไปไปมามาสู่กับญาติพี่น้องค่อนข้างดีเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีขึ้นนะครับในช่วงสิบแปดมิถุนาอะไรที่มันเป็นแบบอึดอัดติดขัดผิดพลาดสูญเสียเสียหายในอดีตมันจะดีขึ้นแล้วก็ทุกอย่างก็จะค่อยๆโฟลว์ขึ้นแล้วทำให้มีความมั่นคงกับตัวตนแล้วก็ในเรื่องของความมั่นคงของหลักทรัพย์สิ่งต่างๆประสบความสำเร็จดีบางคนอาจจะมีโอกาสได้บ้านได้รถนะครับได้ที่ดินอสังหาในช่วงประมาณสิบแปดมิถุนาถึงสามสิบมิถุนายนโดยประมาณนะครับใครที่มีแผนจะซื้อ บ้านนะครับผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ยมีโอกาสที่จะสำเร็จได้ตรงนี้แต่ ก็ต้องระมัดระวังเล็กๆในเรื่องของการเซ็นกู้เซ็นค้ำสิ่งต่างๆด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินนะครับอิทธิพลการเงินของชาวเมถุนลัคนาเมถุนมีดาว อังคารกับดาวศุกร์ ดาวอังคารเป็นนิจดาวศุกร์เป็นราชาโชคดาวศุกร์เนี่ยมาจากภพเรือนปุตตะกับมาจากภพเรือนวินาศนะครับส่วนดาว อังคารมาจากภพเรือนอริกับเรือน ลาภะนั่นแปลว่าคุณกำลังจะมีโชคมีลาภเรื่องการเงินแต่มันทอนคุณทอนโทษนิดหน่อยตรงที่ว่า ชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยจะได้ในเรื่องของการร่วมหุ้นการลงทุนสิ่งต่างๆประสบความสำเร็จดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของการมีมิตรสหายคอยสนับสนุนส่งเสริมการเงินค่อนข้างแบบมีเข้ามาเป็นกอบเป็นกำค่อนข้างดีเลยทีเดียวแต่มาจากภพเรือนอริด้วยแล้วมาจากภพเรือนวินาศด้วยบางทีอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการมีค่าใช้จ่ายในบางครั้งนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงอาจจะเป็นการใช้จ่ายในเรื่องของเอ่อภาษีสังคมเช่นบางทีเราอาจจะแบบไปเที่ยวไปสังสรรค์ไปแฮงเอาท์กับเพื่อนก็อาจจะมีการควักการจ่ายเงินอะไรแบบนี้บ้างแล้วก็มีรายจ่ายนะครับ กับในเรื่องของการที่แบบอยากได้อยากมีบางสิ่งบางอย่างบางทีเราอาจจะอย่างที่บอกเนาะไปซื้อบ้านซื้อรถถอยกระเป๋าใหม่มือถือใหม่อะไรแบบนี้มันก็อาจจะทำให้เรามีรายจ่ายเพิ่มเข้ามาบ้างแต่โดยภาพรวมแล้วการเงินถือว่าสะพัดแล้วก็ปังมากๆเลยส่วนการเงินนะครับมันก็มีรายจ่ายเข้ามาเราก็อาจจะต้องพยายามเก็บสรรปันส่วนเรื่องการเงินคุณจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ถ้าคุณทำ money management นะครับการทำ money management หมายถึงการแบ่งเงินนะนะครับนะเป็นแบ่งเงินเช่นคุณอาจจะเอาไปเก็บในเรื่องของการเป็นอนาคตเงินเกษียณหรือเงิน เอ่อ เขาเรียกอะไรประกันเงินฉุกเฉินเงินค่าครองชีพกินอยู่ใช้นะครับเงินส่งเสียเลี้ยงดูบุตรถ้าเราแบ่งทุกอย่างแล้วนะครับเราก็สามารถใช้เงินเต็มที่ในกรอบจำกัดที่เรามีได้นะครับนั่นคือการทำ money management นั่นเองเนาะแต่ถ้าเกิดใครที่เงินน้อยกว่านี้อาจจะทำ money management ไม่ได้เราก็ทำเป็นรายรับรายจ่ายแทนเราก็จะได้รู้ว่ารายรับเราอยู่ตรงไหนรายจ่ายอยู่ตรงไหนแล้วนะครับเราจะได้ balance แล้วก็สมดุลอยากจะบอกว่าตอนมันมีอ่ะมันก็มีแต่ตอนมันไม่มีมันก็ไม่มีดังนั้นเนี่ยเราต้องมีเงินเผื่อฉุกเฉินเงินสำรองด้วยนิดหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้มันประสบความสำเร็จมันมีโอกาสมีแนวโน้มของการเงินที่ดีคุณก็รู้จักต้องเก็บต้องออมไว้ด้วยนะครับนะสำหรับชาวเมถุนนะครับส่วนใครที่เก็บใครที่ออมอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่มีปัญหาหรอกอันนี้ผมอยากจะเตือนหรือเป็นห่วงสำหรับคนที่ไม่เก็บเงินหรือเก็บเงินไม่เป็นเนาะอย่างเพื่อนผมเนี่ยเป็นคนลัคนาเมถุนเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเงินเก็บแทบไม่มีแต่เงินใช้นี่กระจายนะครับเอออันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับตอนที่มีมันก็มีตอนไม่มีมันก็แย่โดยเฉพาะคนที่เป็นเอ่อเรียกว่าพนักงานประจำเอ่อมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเดี๋ยวรายได้เราก็ได้เดี๋ยวเดือนหน้าเราก็ได้เราจะคิดแบบเนี้ยเหมือนมีเงินไปข้างหน้าเรื่อยๆอ่ะเราคิดแต่แบบเนี้ยแต่บางทีอ่ะแนวความคิดแบบเนี้ยมันผิดนะครับเพราะอะไรครับความมั่นคงมันไม่มีนะเงินอนาคตเนี่ยไม่ได้บ่งบอกถึงว่าปัจจุบันและอดีตของคุณจะดีได้นะครับอนาคตเนี่ยมันสิ่งที่เป็นสิ่งที่มันไม่แน่นอนดังนั้นเราอย่าประมาทกับเงินอนาคตเนาะมันจะดีได้ต่อเมื่อเรามี save ไว้แล้วอะอืมถ้าเรามีเงิน save ไว้โอเคอันนี้อุ่นใจได้คุณอยากใช้เท่าไหร่ใช้เพราะเรามีเงินสำรองเงินเก็บเงินฉุกเฉินไว้แล้วอันเนี้ยทำนะครับเป็น money management จะช่วยคุณได้เยอะเนาะก็การเงินถือว่าโอเคเยอะนะครับมากขึ้นเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินต่อไปการงานการงานสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยดาวการงานของคุณคือราศีมีนใช่ไหมครับราศีมีนของได้ดาวพฤหัสบดีเลขห้าได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนลาภะเป็นราชาโชคด้วยแปลว่าจริงๆแล้วอ่ะชาวเมถุนน่ะอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการงานอาจจะมีโชคมีลาภมีเสน่ห์เมตตามีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีแต่มีดาวราหูเนี่ยเขาขัดอยู่นะครับราหูเนี่ยมาจากภพเรือนสุภะก็จริงสุภะเนี่ยเป็นเรือนชะตาที่ดีใช่ไหมครับบางคนอาจจะบอกว่าอ่ะคุณบูดาวราหูเนี่ยมาจากภพเรือนสุภะไม่ใช่หรอส่วนพฤหัสก็มาจากภพเรือนกัมมะแล้วก็เรือนปัตตนิก็ถือว่าดีไม่ใช่หรอใช่ครับดูเหมือนมันจะดีในลักษณะของดวงดาวโหราศาสตร์ไทยจะแบ่งออกเป็นสอง part นะครับ part แรกคือเรื่องของเรือนชะตาที่ดีมาอยู่ในเรือนที่ดีมันก็ดีแต่นะครับมันก็จะมีดาวที่เป็นคู่มิตรคู่ศัตรูคู่อะไรแบบเนี้ยอีกเราต้องมาวัดตรงนั้นอีกว่ามันดีมันดีจริงหมดทุกอย่างหรือมันดีแต่มันก็ร้ายสอดแทรกที่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคำว่าร้ายไม่มีมีแต่คำว่าต้องระมัดระวังนะครับสำหรับโหราศาสตร์เนี่ยแปลว่าพฤหัสบดีกับราหูเนี่ยเวลาโคจรมากลุ่มกันในราศีภพเรือน ลาภะเนี่ยแปลว่าถ้าเป็นหุ้นส่วนก่อน ใครมีหุ้นส่วนจะต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนให้ถูกให้ควรนะครับต้องแบ่งครึ่งกันให้แบบพอเหมาะพอเจาะกันไม่งั้นก็จะมีปัญหาความทะเลาะกันได้บ้างนะครับหรือมีความขัดแย้งในเรื่องของทัศนคติการลงทุนร่วมกันอะไรแบบนี้เป็นต้นส่วนใครที่ทำงานประจำถูกไหมก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของรายได้ผลประโยชน์ที่อาจจะดูเหมือนกับมีปัญหาใจกันบ้างกับองค์กรหน่วยงานที่เราอาจจะรู้สึกว่าเราทำมากแต่ทำไมช่วงเนี้ยมันได้เงินน้อยหรือเราอาจจะแบบมีโอกาสที่จะถกจะเถียงกันบ้างในเรื่องของการเพิ่มสวัสดิการนั่นนู่นนี่อะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ก่อนมันก็ดูดีแหละแต่ตอนเนี้ยค่าครองชีพขึ้นเงินเฟ้อขึ้นนั่นนู่นนี่ขึ้นอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราเคยได้อะมันได้ไม่คุ้มเสียแล้วอะถูกไหมเพราะว่าเออแต่ก่อนค่าครองชีพมันยังไม่แพงถูกไหมเงินเฟ้ออัตราเงินเฟ้อของประเทศไทยสมัยก่อนอาจจะอยู่ที่ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้อัตราเงินเฟ้อมันขึ้นไปเจ็ดไปแปดไปสิบเนี้ยมันอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูมีการเปลี่ยนแปลงทำให้เราอาจจะต้องมีระยะในการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรแบบนี้นะครับกับความสำเร็จสิ่งต่างๆเราก็ต้องแบบต่อสู้ต้องดิ้นรนไปนั่นคือสิ่งที่เราต้องแสวงหาคือสิ่งที่ชาวเมถุนอาจจะต้องมีการเรียกร้องอะไรแบบนี้เป็นต้นแต่ภาพรวมของการงานเนี่ยประสบความสำเร็จโอเคดีนะครับแต่เราอาจจะมีความรู้สึกที่แบบเหมือนต้องถกต้องเถียงกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายบ้างนะครับอันนั้นเป็น part การเงินอันนี้เป็น part เรื่องของการทำงานร่วมนะอาจจะมีปัญหาต้องหาจุดกึ่งกลางบางคนอาจจะเป็นความเหลื่อมล้ำหรืออาจจะเป็นปัญหากับในเรื่องของแนวความคิดของ New Generation นะครับหรือว่าในเรื่องของ Generation ต่างๆอาจจะดูเหมือนมีความขัดแย้งกันบ้างนะครับบางคนอาจจะเป็นแบบ Generation ใหม่บางคนอาจจะเป็น Generation เก่าที่มา ร่วมกันแล้วดาวราหูกับพฤหัสเนี่ยดันเป็นดาวสองขั้วพอดีเป๊ะเลยนะครับ อ่า Generation ใหม่ก็สุดโต่งไปในทาง Generation ใหม่ Generation เก่าก็จะสุดโต่งไปทาง Generation เก่าแล้วมาปะทะกันเพราะราหูเนี่ยคือ Generation อีก Generation หนึ่งพฤหัสก็คืออีก Generation หนึ่งก็เลยทำให้มีปัญหาความขัดแย้งความไม่ลงตัวกันแต่ถ้าเราปรับกันทั้งคู่ ถอยกันคนละก้าวแล้วร่วมมือกันองค์กรของคุณจะไปสำเร็จมันจะเป็นการวิวัฒนาการความสำเร็จที่ดีอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันล้าหลังนะครับเราก็ปรับให้มันทันสมัยขึ้นมาบ้างแต่อะไรที่ทันสมัยอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องคงเอกลักษณ์ในเรื่องของความเป็นอดีตไว้บ้างเพราะบางทีอดีตมันก็ดีอยู่แล้วเราก็นำอดีตในสิ่งที่มันดีเอามาปรับและประยุกต์ไปตามยุคตามสมัยก็ได้เห็นไหมมันหาทางออกร่วมกันได้ไม่ใช่สุดโต่งว่าแบบเฮ้ยอันนั้นมันเก่าแก่โบราณมันคร่ำครึเกินไปแล้วยังแบบนั้นแบบนี้อันเนี้ยเป็นเป็น new generation ที่แบบเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับบอกไว้ก่อนว่าสิ่งที่มันดีงามอยู่แล้วอ่ะเราก็ อาจจะต้องปรับต้องเปลี่ยนบ้างนะครับ ไปตามยุคตามสมัยอ่ะ อันนี้ไม่ผิดนะ แต่ไม่ใช่ว่าทำลายล้าง ไม่แปลว่าไม่เอาเลย ฉันคิดกฎใหม่ ฉันคิดทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ขึ้นมาหมดเลย จะปฏิวัติทุกอย่างใหม่หมด อันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำนะครับ สิ่งไหนที่มันดีอยู่แล้วอ่ะ เอามาต่อยอด เอามาพัฒนา มันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว ถูกไหม แต่อะไรที่ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจะตั้งกฎตั้งเกณฑ์ขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับ เป็น new generation ใหม่หมดเนี้ย มันเป็นไปไม่ได้ มันทำไม่ได้นะครับ เราไม่ควรที่จะแบบเหมือนสุดโต่งไปในทางนั้น เราต้องหาจุดกึ่งกลางร่วมกัน แล้วคุณจะง่าย ถ้าคุณทำแบบนั้นคุณอาจจะอยู่ในองค์กรนั้นไม่ได้เหมือนกัน บอกเลยว่าดาวเนี่ยบอกว่ามันต้องครึ่งครึ่งกลางกลางนะครับ เราต้องพยายามรับเหตุผลของคนอื่นด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ดาวความรักก็เป็นดาวปัตตนิก็คือดาวพฤหัสเหมือนกัน เพราะว่าราศีธนูของด้วยดาวพฤหัสบดีก็ไปอยู่ตรงนั้นแหละ เราจะมีอุดมทัศนคติความขัดแย้งกับคู่ของคนรักได้บ้างเล็กน้อยถึงเยอะเลยแล้วแต่บุคคลนะครับ ได้รับกระแสสัมพันธ์จากดาวเสาร์ด้วย ก็อาจจะทำให้ชาวเมถุนและลัคนาเมถุนต้องระมัดระวังเรื่องของการที่คู่กับเราคิดกันคนละทาง บางทีเราอาจจะอยากมีครอบครัวแต่งงานมีลูกมีการสนับสนุนส่งเสริมกันและกันแบบนั้นแบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากได้ แต่สิ่งที่คู่อยากได้คืออะไร คู่อยากได้คือแค่อาจจะแบบเหมือนเป็นแฟนกันรักกันอยู่ด้วยกันชอบกัน เอ่อเกื้อกูลกันก็จบ เขาอาจจะคิดแค่นี้นะครับ แต่เรารู้สึกว่าไม่ได้สิ แต่งงานแล้วเราก็จะต้องแบบมีลูกมีนั่นมีนี่ คือเราเอาความคิดของเราอะไปยัดกับคู่ ไปไปไฟท์กับคู่ แล้วคู่ก็รู้สึกว่าไม่สิ ฉันไม่ได้อยากจะมีลูก ฉันไม่ได้อยากจะมีแบบนั้นแบบนี้ เพราะฉันยังไม่พร้อมแบบนั้นแบบนี้ มันจะเกิดปัญหาในลักษณะของความคิดที่ต่างกันบ้าง คือจุดหมายปลายทางคือความรักเหมือนกัน แต่สิ่งที่เราต้องมาถกมาเถียงกันคือรายละเอียดน่ะนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่มันเป็นพระหัตถ์กาลาหูนะ เป็นการสุดโต่งของคนทั้งสองฝ่ายที่จะต้องหาทางออกร่วมกัน บอกไว้ก่อนว่าใครที่หาทางออกกึ่งกลางร่วมกันได้ คุณจะไปต่อ แต่ใครที่สุดโต่งไป ฉันไม่ยอม ฉันหัวรั้นดันทุลัง เอาแต่ความคิดของตัวเอง บอกเลยว่ามันก็จะไม่ไปต่อ นะครับ มันก็จะจบเพียงเท่านั้นแหละ อยากจะบอกชาวเมถุนและลัคนาเมถุนด้วยนะครับ จริงๆทุกราศีแหละ แต่ชาวเมถุนบังเอิญบังเอิญว่าดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวคู่ของคุณ ตรงนี้เลยดาวเลขห้าเนี่ยคือดาวคู่ของคุณ ร่วมกลุ่มกับดาวราหูเลขแปดเนี่ย มันเป็นอะไรที่ต้องปรับและจูนกันถึงจะไปรอด และก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ บอกเลยว่าปรับกันได้จูนกันได้ พบกันคนละครึ่งทางถอยกันคนละก้าว แล้วเข้าหากัน ทุกอย่างจะ ปังแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับอย่าเรียกร้องมากเกินไปให้เราฟังนะครับเหตุผลของคู่ด้วยว่าเขาต้องการอะไรแล้วปรับทิศทางกันคนละครึ่งทางแล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จได้แต่ถ้าเรียกร้องเอาอย่างเดียวแล้วก็หัวรั้นดันทุลังจะเอาอย่างเดียวโดยที่ไม่ฟังเหตุผลเนี่ยอันนี้ก็บอกเลยว่าลำบากนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ